ต้น สารพีป่า
เฮ้ยต้นอะไร
นี่ครับ ลานหินปุ่มนะครับแล้วก็ผาชูธงเดินไปทางนี้ไปนำไปเลย อย่าวิ่ง ตอนนี้เจอเพื่อนร่วมทางนะครับเพื่อนร่วมทางเดิน3คน ไหน แล้วก็ห้ามวิ่งเดิน นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย ตอนนี้ถึงป้ายผา นาคราชและก็ลานหินปุ่มอีก880 เมตร
เลิกละ
เดินกันต่อไป เห็นไหมระวังลื่น
เจอติดต่อ
เผื่อนี่แหละเผื่ออุบัติเหตุเดี๋ยวก็ให้โทรติดต่อเห็นไหม อย่าวิ่งแล้วก็เดินช้าๆระวังลื่นน้ำเปียกมันลื่นไป
815
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบเดินเรื่อยๆมันลื่น
ดูไหม สวยจัง อยากเห็นเห็นเสียงอะ
มีผีเสื้อมีเห็ด ระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิต เอาเดินช้าๆระวังลื่นไปมีน้ำ แถวนี้ลื่นหน่อยนะครับเดินต้องระวัง เป็นลานหิน
ผาชูธงไงสิ่งที่เราต้องขึ้นไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 1,294 เมตรนะครับตอนนี้เดินมาแล้ว10 นาทีนะครับ39 เมตร
ไม่ไหนอยากเห็น
ครับตอนนี้ 7:30 นเดินกันต่อไปครับ ตอนนี้เราเจอ ดอกหญ้าเอามือออกหน่อยเอามือออก นี่ไงดอกหญ้า เยอะเลย สวยดอกหญ้าไปต่อ ตอนนี้ได้
ขึ้นตานะ
ครึ่งทางแล้ว ไปต่อ
ไอที่ตัดกล้องไง
ตอนนี้ถึงผาหินกบนะครับเหมือนกบไหมเหมือน
ไม่เหมือนเลย
หันหน้ามาปาติน หันหน้ามา
ยืนก่อนยืน นะ ถ่ายกับผาหินกบหน่อยเนี่ย
ไม่ปวด
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละย่าถ่ายนี่ด้วย ตรงนั้นแหละครับเห็นป้ายด้วย
มาสองคนมาเป็นมานี่มายืนตรงนี้นะ นี่ แช่
ตอนนี้ ผ่าหัวใจหิน